สวัสดีครับ มาเดี๋ยวผมจะ ให้ลองเช็คองศาคอตามนี้นะครับ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนนะ ตัวที่แจ้งมาว่าติดเฟดหมดเลยนะครับ ก็ อากาศน่าจะร้อนนะก่อนจะถึงกว่าไออยู่ระหว่างขนส่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้กดสายหนึ่ง กับเฟดสุดท้ายพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ผมไม่มีมือถือเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องไว้ โอเค นะครับ โอเคอันนี้ นิ้วก้อยกด สาย กดเฟสสุดท้ายสาย6นะครับน่าจะเคยรู้จักอยู่เนาะวิธีนี้ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งกดสาย1นะครับ แล้วก็อีกนิ้วชี้เรามากดที่เฟส12เดี๋ยวดูระยะห่างระหว่างตอนที่เรากดนะครับ ถ้ามันพอแตะได้ นิดหนึ่งนะครับยังไม่ห่างมากนะถือว่าพอแตะลงได้ มีเสียงถือว่าอันนี้คอตรงนะครับ คอตรงแล้วทีนี้สมมุติว่า ขออนุญาต ทำตัวอย่างให้ดูเนาะตัวนี้นะทุกคนน่าจะเคยเห็นในคลิปกันอยู่นะถ้าเซตคอได้ สมมุติว่าตัวนี้เป็น ผมขันผมคลายออก ระยะมันจะเยอะขึ้น ระยะระหว่างที่เรากด เหมือนมันจะเพิ่มขึ้นประมาณแบบว่า ประมาณนี้สมมุติว่าเรากดได้แบบเยอะมากขึ้นนะ แปลว่าคอโก่งหรือว่าถ้ามันแอ่นเกินไปอย่างเช่นปัญหาที่เราเจอ เมื่ออากาศร้อนหรือเย็นมากเกินไปครับ มันจะเป็นแบบ กดไม่ลงเลยนะครับเฟด 2นี่ผมขันคอเข้าให้มันแอ่นก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดู โอเค โอเค อันนี้ ยังกดได้อยู่ เนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราแตะไปปั๊บแล้วมันไม่ลงเลยกดไม่ลงเลยนะครับแตะไปแล้วไม่รู้สึกว่ามันระยะช่วง เฟด อย่างเช่นเอากระดาษทรายสอดเข้าไปแล้วมันไม่มีช่องเลยตรงนี้เป็นระหว่างกลางคอถ้ามันสอดไปแล้วฝืดๆหรือว่าเรากดดูกดที่เฟด1กับเฟด22แล้วก็กดดู ถ้ามันไม่ลงเลยแปลว่าคอแอนมาข้างหลังนะครับซึ่งตัวนี้จะทำให้ติดเฟด อีกอย่างหนึ่งวิธีการเช็คเฟดคือต้องเช็คกับตู้แอมนะครับ บางทีน้ำหนักมือแต่ละคนมันไม่เท่ากันด้วยบางทีเราดีดแรง ยังไงก็ติดนะฮะ หรือบางทีแต่ละคนเล่นเบา อันนี้ผมตั้งแอนไว้นะตั้งให้มันแอนไว้มันจะติดเฟด แต่ถ้าตั้งตรง ตั้งตรงแล้วดีดในน้ำหนักมือที่ปกติ หรือว่าดีดธรรมดา ดีดธรรมดาไม่ได้ดีดแรงมาก ก็จะถ้าออกแอมมันจะปกตินะครับ แต่อาการที่ส่งมาให้ดูเมื่อกี้เหมือนจะคอแอนนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเช็คไปเช็คแล้วส่งไปมันปกติเลยสาย6อันนี้อาจจะฟังว่ามันติดนะฮะ แต่ต้องลองดีดกับแอมดู เล่นกับแอมจะปกตินะครับ ลองเซฟแอมให้ดูแป๊บหนึ่ง ผมเพิ่งกลับมาจากเล่นดนตรีเลย อย่างเช่นตรงนี้ออกแอม ประมาณนี้ หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือขันตรง saddle มันขึ้นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแก้องศาคอเรียบร้อยแล้ว แล้วมันยังติดอยู่ลองขัน saddle ขึ้นหน่อยนึง เพราะหนึ่งละมันจะเป็นกับเรื่องของน้ำหนักมือในการดีดของแต่ละคนที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เรื่องของน้ำหนักมือในการดีด ถ้าเรา strum คอร์ดที่สายบนหนักๆ หรือว่าผมตั้งไว้ประมาณ1มิลน่ะ มันจะมีการติด fret คือติด fret คือหายไปเลยนะครับ แต่ buzz น่ะคือเรื่องปกติ ผมว่า buzz เป็นเรื่องปกติ เพราะว่า ต้องลองกับตู้แอมนะฮะ ถ้าลองกับตู้แอมแล้วเสียง buzz ไม่ออกสายไม่ชนจนน่าเกลียดเกินไปจนแบบสั่นออกแอมเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้เราได้ยินเสียง buzz อยู่แล้ว ถ้าเราดีดเปล่าๆ อ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวลองดูนะ ลองดูลองเช็คองศาคอดู แล้วก็ลองแก้ไข ที่ตัว saddle ด้านหลังดูนะครับ โอเคครับ